ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ก็กราบสวัสดีพวก ชาว Call of Duty ทุกคนครับผม ก็วันนี้ ผมไม่ปลดล็อกไอ้ skin ปืนลูกซองครับผมเป็นลูกซองเฟสหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวเราลองไปลองเล่นดูกันว่า มันจะโหดขนาดไหนแต่ว่าเราลงในหมวด ไอเดีย เอาแบบจะดุดันมากนะ คือผมก็ไปปลดล็อกมาแล้วเรียบร้อยก็ใช้ลองดูมันก็ดีนะแต่ในหมวด Warzone ผมไม่รู้นะ อ้าวเข้าเลยเหรอ คืออะไรวะเนี่ย เข้าปุ๊บยิงกันเลยอ่ะ มันก็ใช้ดีนะยิงแบบไม่ต้องเล็งเลย ยิงแบบไม่ต้องเล็งก็ได้นะ มันก็ใช้ดีนะ ไม่โดนว่ะ โห ได้อยู่นะ โอ้โหโดนอะไรเนี่ย แต่ใน หมวดไอ้ Warzone ผมไม่รู้นะ ว่ามันจะดีหรือเปล่าแต่ว่าในหมวดนี้ว่ามันโอเคนะยิงแบบไม่ต้องเล็งเลย ยิงแบบไม่ต้องเล็งก็ได้ยิงยังไงก็โดนอ่ะ มันโอเคอยู่นะ จริง แต่ใน Warzone ผมไม่ค่อยจะ แนะนำไง โอ้โหไม่โดนว่ะ คืออะไรวะ เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย อะไร เฮ้ยอะไรฟอดซ็อก ยิงแบบไม่ต้องเล็งเลยดูดิผมเข้ามาแป๊บเดียวผมเก็บได้11ตัวแล้ว ขนาดเข้ามาหลังแล้วเนี่ยโอ้โห โอ้ยเบื่อจริงแฟต The fuck มันก็น่าใช้นะ มาเด้เอ้าใส่เป็น ว่าไม่โดนเลย มันมีกระดองเต่าด้านหลังอ่ะ โอ้ fuck ยิงแบบไม่ต้องเล็งเลยนะ มันใช้ได้นะ โอเคนะ แค่เราเล็งเป้าให้มัน แบบเป้าใกล้เคียงอ่ะมันก็ยิงได้แล้ว คือเราไม่ต้องเล็งตรงมากอ่ะ มันก็โดนแล้วนะ แต่มันก็ต้องอยู่ที่ระยะมันด้วยนะ ถ้าระยะมันไกลมากมันก็ไม่โดนอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย โดนนะ เล็งแค่แบบเป้าใกล้เคียงก็พอละ โดนนะเมื่อกี้ ไม่รู้โดนหรือเปล่า หน้ามืดก่อน เนี่ยโดนเลยนะเนี่ย โอเคนะ โดนซะนั่นน่ะ คือเราไม่ต้องเล็งเลย เนี่ย น่าใช้นะ โดนแล้วนะ บอเดชิดอ โอ้ไม่โดนนะไกลบน มันก็ต้องอยู่ที่ระยะของเราเลยนะว่าเรายิงไกลเกินมากไปมันก็ไม่ได้อะ โอ้โห โอเคนะ โอ้โห เอาเฮ้ย ผมเล่นงี้เลยเหรอได้ ช่างมัน โอ้โห เข้ามาไปเดียวผมเก็บได้22ตัวได้อยู่ได้อยู่ เอาดิ โผล่มาดิ มันค่อนข้างที่จะโอเคอ่ะ คือยิงแบบเล็งแบบเป้าแบบใกล้เคียงมันก็ยิงได้นะ เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ได้แล้วนะ เนี่ย โอเคอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยเจอกันในคลิปต่อไปครับผมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยผม ก็ถามว่าปืนนี้มันโอเคไหม แต่ในหมวด warzone ผมไม่รู้นะว่าโอเคหรือไม่โอเคเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยลองแต่ในหมวดเนี้ย มันโอเคนะ จริงๆ ดูผมเข้ามาแป๊บเดียวผมเก็บได้25ตัวใช้ลูกซองอย่างเดียว มันก็โอเคนะ แต่ คนอื่นผมไม่รู้นะว่าเขาจะคิดยังไง แต่ ถ้าใครรู้เรื่องในปืนลูกซองก็ แนะนำผมมาได้ครับผม เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่ครับ เนาะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราก็เจอกัน ในคลิปต่อไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม